พี่น้องจ๋าพบพ้อกับมาดามแจ๋วมื้อนี้ก็มาพบพ้ออยู่ในทุ่งในป่าคือเก่าพี่น้องจ๋า อันนี้ก็มีป่าผักเสี้ยน เนาะค่ะ เป็นป่าผักเสี้ยนพี่น้องเบิ่งนี่ผักเสี้ยนกำลังขึ้นกำลังใหญ่ล่ะเป็นตาอ่อนซ้อน พะน่ะต้นเพิ่นพี่น้อง เกิดอยู่ในป่ากระเทียมน้ำหอมเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะเห็นบ่ นี่ต้นใหญ่เพิ่นเนาะค่ะนี่ อันนี้ต้นน้อยกำลังสิขึ้น อ๋อทั้งพี่ก็หลายพี่น้อง นี่เห็นบ่คะ ทั้งหลายเลย เอาเก็บบัดตานี่พี่น้อง ซอยมาดามแจ๋วเก็บนี่เห็นบ่คะนี่ นี่ เก็บเอาต้นที่เพิ่นเป็นยอดอ่อนๆขึ้นมาเนาะ สวยๆเลยค่ะ นี่ เอาไปดองเด้อพี่น้องเด้อเอาไปคั่นส้ม คือจังส้มผักเสี้ยนนี่ล่ะพี่น้องกินแซ่บแซ่บตัว เพราะว่ามันบ่แข็งบ่คือผักเสี้ยนบ้านเฮาเด้อพี่น้อง อันคั่นออกมารสชาติคือผักเสี้ยนนี่ล่ะ แต่ว่าหั้ง เวลากินนั่นบ่เหนียวพี่น้อง นี่เห็นบ่คะ สวยไหมสวยไหม อีกาอยู่ไสมาเหาะมาตานี่ นี่ ป้าเข้าไปพี่น้องนี่ ต้นใหญ่ๆเพิ่นอ่อนๆกำลังขึ้นใหม่ๆมาดามแจ๋วว่าสิมาเอา อันกระเทียมไปผัดตับพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าอันเด็กน้อยอยู่ร้านเพิ่นว่า อยากกินผัดตับใส่กระเทียม มาซองเบิ่ง บ่แม่นต้นใหญ่บ่มาดามแจ๋วก็สิหาเอาต้นที่มันบ่ทันแก่เนาะ เบิ่งต้น ต้นผักเสี้ยน ก็เลยได้โศกสองสั้นมื้อนี้เก็บผักเสี้ยนไปนำเนาะ สวยบ่พี่น้องนี่นี่กอเพิ่นทั้งพี่ อุ้ยทั้งพี่ก็งามงามนี่เก็บเอาก่อนพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆเลย เด็ดตบตบ นี่ค่ะ หาอยู่หากินกับมาดามแจ๋วอีกมื้อหนึ่งเด้อพี่น้อง เก็บผักอยู่ต่างแดนกับประมาณนี้ล่ะพี่น้องหากินไป วิวสวยๆเลยมื้อนี้บ่มีแดดพี่น้องอากาศหนาวๆ อากาศกับพี่ขึ้นพี่ลงอยู่พี่น้อง อากาศเจนีวาสวิตก็ได้ บางมื้อก็หนาวบางมื้อก็ร้อนมื้อก่อนนั่นอากาศดีแล้วมื้อนี้ผัดโฮผัดหนาวอีก ค่ะ สวยๆเลยค่ะมาเก็บนำกันพี่น้องจ้ามาพ้อป่าผักเสี้ยนบัดตานี่ เอ้ายังต้นอ่อนๆอยู่พี่น้อง ผักเสี้ยนงามงาม รอเอาจังสีเด้อพี่น้องเด้อน้ำดงน้ำปลานี่ล่ะ พี่น้องโอ้งามค่ะค่ะกำลังขึ้นใหม่ๆเลยผักเสี้ยน เอามาเก็บเด้อบัดตานี่ นี่ดงผักเสี้ยนเด้อพี่น้อง เก็บเป็นหมู่กับมาดามแจ๋วขึ้นไปหลายหลายพี่น้องเห็นบ่คะ เต็มหนึ่ง เอามาเก็บเป็นมวนน้ำกันเด้อจ้าเด้อบัดตานี่เบิ่งผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ ผักเสี้ยนฝรั่ง บ่คือกันกับผักเสี้ยนบ้านเฮาได้แต่ว่าคั้นออกมาแล้วคือกันกับผักเสี้ยนบ้านเฮามันกรอบพี่น้อง ผักเสี้ยนบ้านเฮามันแข็ง อันนี้บ่แข็งเด้อค่ะเด้อผักเสี้ยน เอาเอามาเก็บซอยกันเร็วๆเก็บจวดๆคือเก่าพี่น้องเบิ่งงามๆคนมักเลาะมาเก็บเนาะ เก็บม่วนๆนำกันพี่น้องจ้ะ มาจ้ะมา สวยงามพี่น้องงามเบิ่ง ขึ้นในป่าดอกไม้ไปจั่งซี้ล่ะ ยอดน้อยๆอยู่กำลังขึ้น นี่ค่ะ พ้อดงผักเสี้ยนล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ขึ้นอยู่นำพุ่มไม้จั่งซี้ล่ะ งามๆพี่น้องเด็ดตบๆเอา กรอบๆเด้อค่ะเด้อขึ้นใหม่ๆแบบนี้คั้นแซ่บมาเก็บนำกัน นี่ ปล่อยไว้ก็สิแก่คือเก่า แล้วก็สิเสร็จมาดามแจ๋วคือเก่าเข้าป่ามื้อนี้ก็หลังเลิกงานคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาดามแจ๋วก็ได้ อ้าว หลังเลิกงานแล้วก็แล่นเข้าป่าโลดพี่น้อง ย้านบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาเฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะเก็บม่วนๆนำกันงามพี่น้องกำลังขึ้น นี่แต่ยอดอ่อนๆหักตบๆเอากับมาดามแจ๋วพี่น้องจ้า เบิ่งขึ้นงามๆเต็มไปเบิดเลยค่ะนี่ เก็บแป๊บเดียวก็ได้ครึ่งตาบัดตานี่ข่อย พุ่นพี่น้องจะแม่นอ่อนจะแม่นงาม นี่ อ่อนๆซ้ำนี่คั้นแซ่บพี่น้องบ่เหนียวเด้อค่ะ เอาไปคั้นจักกระปุกเนาะพี่น้องเนาะ ปีกายคั้นไว้นี่โอ้ยกินกับขนมจีนเด้อพี่น้อง คั้นไว้ก็คือคั้นส้มผักเสี้ยนบ้านเฮาหั่นล่ะ แต่ดีอย่างผักเสี้ยนอยู่นี่มันกรอบพี่น้อง กรอบๆเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้แบบว่าบ่เหนียวคือผักเสี้ยนบ้านเฮานะพี่น้อง เป็นตากินให้ได้พี่น้อง คั้นออกมาใหม่ๆนี่โอ้ยแซ่บ พุ่นน่ะพี่น้องเก็บเหล้าเอาเหล้าเอา เก็บม่วนๆคือเก่าพี่น้องจ้าพุ่นน่ะดงเพิ่นเข้าไปข้างในพุ่นหลายคัก ขึ้นงามงามขึ้นเร็วปีนี้ ทางสวิตอากาศร้อนพี่น้อง ก็เลยขึ้นเร็วพุ่นน่ะป่าเข้าไปเต็มค่ะ มาเด้อพี่น้องทางเมืองไทยมาเก็บนำกัน หน้านี้จะแม่นบ่อึดแนวกินพี่น้องผักนางอังหญ้า เก็บม่วนๆนำกันดึงตบๆพี่น้องจ้าเบิ่ง เสี้ยนออกใหม่ๆพุ่นน่ะ เป็นดงเป็นดงเข้าไปพี่น้อง อยู่นำป่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ พุ่นน่ะงามคักพี่น้องจ้า เป็นยอดเป็นยอดอ่อนๆ พุ่นน่ะ โอ้ยโตผึ้งก็ออกมาตอมหลายเด้อพี่น้อง วึงๆอยู่เพราะว่าเพิ่น เพิ่นหากินเกสรดอกไม้เนาะหาอยู่หากินคือกันล่ะกับมาดามแจ๋ว นี่แม่นเบิดพี่น้อง สิแม่นงาม หลายเข้าไปเบิดอโลดพี่น้องพุ่นน่ะเข้าไปในป่าพุ่นหมุนเอาเนาะนี่พี่น้องกระตาหน่อยๆเขาก็จนสิเต็มเลย เก็บแป๊บเดียวหักเอาหักเอา ลาวเอาลาวเอาพี่น้องงามๆนี่เต็มเข้าไปเบิดเลย พี่น้องคอยอ่อนซ้อน ดงมันก็มาคักมาแน่แท้ งามหลายก็หลายเนาะ มื้อนี้มาพ้อดงมัน บ่ตกไปย่างหายากพี่น้อง นี่เบิ่ง เห็นอยู่แบบนี้โอ้ย สุดยอด นี่พี่น้องเบิ่ง สวยๆผลยาวเข้าไปผลแมนเปิดอรด ข้างป่าเลยค่ะนี่ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศหาอยู่หากินล่ะพี่น้อง เก็บผักเก็บหญ้าเนาะต่างแดน อันนี้บ่มีขายเด้อพี่น้องเด้อฝรั่งก็กินบ่เป็นน้ำพร้อม ผักดองนี่ก็สิมีแต่คนไทยล่ะต้มผักเสียน เพราะว่าเนาะ โอ้ยหลายค่ะพี่น้องหลายค่ะอินนี่ มาเจอปลามันพอดีเลยพี่น้องเพิ่นน่ะ หลายหลวงหลวงหลายเก็บม่วนๆน้ำกันจ้ะมองนี่ผัดแห้งงามพี่น้องเบิ่ง ต้นเพิ่น โอ้ยโอ้ยน้ำน้ำปักเสือคอย มาเด้อพี่น้องทางเมืองไทยมาเก็บซอยกัน ทางเมืองไทยทางเมืองฝรั่งก็ได้ ผู้ใดบ่มีก็มาเก็บทางสวิตเด้อพี่น้องออกแล้วเดี๋ยวกินก่อนหมู่ปีนี้ สวิตอากาศร้อนแห้งพี่น้องปีนี้ โลกร้อนเนาะ อ่ะจักหน่อยก็สิได้กินเห็ดละพี่น้อง คิดว่า เพราะว่ามันมันมันออกมาก่อนหมู่เนาะ อากาศร้อนพี่น้องเบิ่งป่าเข้าไปแต่อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มาดามแจ๋วสิเอาบ่หลายพี่น้องเอาจักตาหนึ่งเนาะ เอา เก็บได้ก็สิเต็มตาละพี่น้อง วันนี้สิเอาจักตาหนึ่งไปคั่นให้มันได้สักกระปุกหนึ่ง พอได้แบ่งกันกินเนาะพี่น้องเบิ่งค่ะเป็นน้ำงามเลย เด็ดเปาะ เด็ดเปาะเอา สุดยอดของความอ่อนพี่น้องเอาเอาขอดหากมันบัดนี้ข่อยก็ได้ เบิ่ง งามๆเลย ดงเพิ่นขึ้นมา บ่แม่นหน่อยๆพี่น้อง นี่ เก็บม่วนคือเก่าพี่น้อง นี่ค่ะ สวยๆเลย เบิ่งกระตา ก็สิเต็มคือเก่าแหละพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิไปเก็บเอ่อ เด็กน้อยอยู่ร้านว่าอยากกินผัดอันตับใส่กระเทียมซื้อตับมาแล้วพี่น้อง ว่าสิเข้าไปเก็บกระเทียมผมมาพ้อปลานี่ก่อน ก็เลยเก็บเอาผักเสียนซะก่อน เนาะ ผักเสียนกำลังขึ้นใหม่ๆยามมันแก่พี่น้อง แต่ว่ามันแก่ดอกเขาจะขึ้นใหม่ๆนี่งามๆอยู่ อ่อนๆเลยค่ะ เก็บตบๆคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องมาดามแจ๋วก็ได้มักคัก มักเก็บมักม่วน พี่น้อง เบิ่งต้นเพิ่น ออกจังสิพี่น้องเอ้ย ออกมาให้เฮาเก็บ หลายพี่น้องหลาย โอ้ยพอละมันสิบ่มีกระตาใส่อัน สิบ่มีใส่อันนี้เนาะพี่น้องเนาะมีใส่ผักกระเทียมโอ้หลายแล้วพี่น้องสะออน งามหลายสะออนค่ะ เก็บตบๆเอาเข้าไปพุ่น ข้างในอีกเยอะแยะเลยค่ะพี่น้องจ้า น้ำเหงาใหม่นี่โอ้ย ขึ้นมา หลายค่ะ เก็บมวนๆน้ำกันเลยค่ะ เก็บได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ได้กระปุกหนึ่งเลยเด้นี่แม่ครัวข่อยก็เฮ็ดบาปข่อยให้ ใส่ข่อยมาเอากระเทียม มาดามแจ๋วว่าซั่นเอาอ่อนๆมาเด้อว่าซั่นโอ้ยมันเกิดแต่ดนแล้วมันมาสิอ่อนเนาะพี่น้อง ข่อยก็ต้องมามุดเอาน้ำไต่ต้นไม้น้ำขอนไม้พี่น้องมันจังสิอ่อนเนาะ บ่เกิดดนมันก็แก่ตัวเนาะโอ้แม่ครัวข่อยเฮ็ดบาปข่อยให้พี่น้องเบิ่ง ต้องมาหามุดเอาน้ำขอนใหม่พี่น้องมันจังสิอ่อน เอาไปผัดใส่ตับเด้อพี่น้องเบิ่งนี่ค่ะ โอ้ย เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้อง เต็มกระตาอีกแล้วข่อยมื้อนี้ทั้งผักเสียนทั้งผักอัน ทั้งผักอันกระเทียมเด้อพี่น้องมาดามแจ๋วสิเอาไปผัด กระเทียมสิเอาบ่หลายดอกเอาไปแค่ผัดจักจานหนึ่งก็พอ แต่ว่าความยากลำบากของข่อยมื้อนี้ข่อยต้องมามุดเอาน้ำขอนใหม่ เพราะว่ามันมีแต่ต้นใหญ่ๆแล้วพี่น้อง หาเอาต้นหน่อยๆมันที่มันกำลังเกิดใหม่อ่อนๆเพิ่นว่า เปิดเบิ่งแม่ครัวคำสั่งแม่ครัวพี่น้อง ก็ต้องได้มาหาให้ไปให้กินพี่น้องเบิ่ง เออ หาอยากหาซ่าเนาะ อันมันอ่อนนี่แหมมันเกิดดนเนาะพี่น้องเนาะ เกิดดนมันก็เฒ่าคือกันก็มาดามแจ๋วนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันก็สิ อ่อนๆได้บ่เนาะ ไปหาไสเราอ่อนๆบัดตานี่ หาน้ำไต่ต้นไม้นี่ละมันจังอ่อน ผลมีเข้าไปเบิดพี่น้องแต่ว่ามัน สิเป็นดอกแล้ว นี่มาดามแจ๋วต้องมาหาเอาที่เกิดใต้ขอนไม้ มันจังบ่อ่อนมันจังบ่แก่พี่น้อง โอ้ย นี่ ขอนไม้ทับมันไว้มันหลดเกิดบ่ได้มันหลดยังอ่อนๆอยู่ นี่ ใบแก่ๆเฮาก็บ่เอาตัดใบมันถิ่มพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ นี่เอาอ่อนๆแบบนี้ล่ะ เอามาเก็บซอยกันแน่พี่น้องเอ้ย เต็มตาแล้วบัดตานี่จักมันอิหยังโตมันหยังแน่ หาอยู่หากินพี่น้อง ซื้อเพิ่นกะแพง หากินก็ได้ทั้งมวล ได้ทั้งมวลได้ทั้งฟิน พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็เต็มกระตาแล้วได้ทั้งผักเสี้ยน ทั้งใบกระเทียมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เก็บไปบ่หลายเนาะผักกระเทียมสิเก็บไปผัดใส่ตับ แล้วก็นี่ก็ผักเสี้ยนก็สิเอาไปคั่นแค่ มันเต็มกระตาแล้วพี่น้องมันบ่มีหม่องใส่ <laughs> เอาไปคั่นแค่กระปุกหนึ่งเนาะเอาพี่น้องไป ไปคั่นแซ่บๆกินกับมาดามแจ๋วมื้อนี้ไป ตามมาเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ผู้ใดมักก็ได้เนาะเก็บผักอยู่ต่างแดนกับมาดามแจ๋วพี่น้องจ้าค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าโชคดีมีความสุขทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ